วันนี้นะคะจะมีกรุ๊ปเดินทางเข้ามา สิบห้า คน ตัวเลขนี้คุณผู้ชมอาจจะแปลกใจว่ารายงานทำไม แต่นี่คือตัวเลขของการเดินทางแบบกลุ่มใหญ่ที่สุดในรอบ สอง ปีก็ว่าได้ค่ะ ติดตามจากคุณภัสราจิคำนะคะ รายงานสดเข้ามาจากด่านพรมแดนสะเดา จังหวัดสงขลาค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะคุณพึ่งนภาคุณพรวดีค่ะนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกวันนี้เดินทางมาถึงตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าค่ะพวกเขาบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้กลับมาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าแผนนี้ก็มีการวางแผนตั้งแต่เมื่อสองปีก่อนค่ะแต่ก็ยอมรับค่ะว่าก่อนที่จะเดินทางนั้นก็ต้องมีกระบวนการที่ค่อนข้างยุ่งยากทีเดียวค่ะ นี่เป็นรถบัสท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากมาเลเซียผ่านด่านพรมแดนสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งถือเป็นรถบัสคันแรกในรอบสองปีหนึ่งเดือนหลังมีการปิดพรมแดนระหว่างประเทศจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะและก็ถือว่าเป็นกลุ่มทัวร์ที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้ก็ค่ะแม้ว่าจะมีสมาชิกทัวร์รวมกันแค่สิบห้าคนก็ตามค่ะ นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เดินทางจากกัวลาลัมเปอร์ค่ะมาเที่ยวพักผ่อนในจังหวัดสงขลารวมสามวันค่ะพวกเขาบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นและตั้งใจเดินทางทันทีที่ด่านเปิดเพราะว่าเป็นทริปที่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้าตั้งแต่ก่อนเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วค่ะ
This trip, this travel, we planning, uh, actually we plan on two thousand twenty March, but after we booking all the hotel in Hat Yai,
อ่ะ yeah
then after that M C O closed down, we cannot come to Thailand. Then the ho- the booking fee, everything deposit we already paid
before COVID nineteen
before COVID nineteen closed.
อ๋อเขาเคย
Ah,
yes
then this time we open, then we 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 just the very fast. Then our friend say come over here, yeah,
yes yes you number one you number one come.
yeah, like.
ขณะที่หัวหน้าทัวร์ก็ยอมรับค่ะว่าการเดินทางเข้าประเทศไทยมีขั้นตอนและค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากค่ะโดยเฉพาะขั้นตอนการลงทะเบียนผ่านระบบ Thailand Pass ที่มีปัญหาเพราะว่าถูกปฏิเสธเอกสารค่ะและต้องเริ่มลงทะเบียนใหม่ใช้เวลากว่า สี่สิบ นาทีต่อหนึ่งคนจึงอยากให้มีการยกเลิกระบบนี้ค่ะ
ว่าให้ยกเลิกเถอะ Thailand Pass น่ะ เพราะมันมีระบบมีปัญหามาก แล้วก็เหมือนกับว่าพอเอกสารคนนึงไม่เคลียร์มันก็ต้องลากสองสามวันเลย มันต้องส่งอีเมลใหม่ทำใหม่หมด แล้วก็ ในเรื่องของ Thailand Pass นี่อยากจะให้ยกเลิก แล้วก็อยากจะให้เข้ามาในระบบ การเป็นตรวจ test ตรงนี้ตรวจ เอ ที เค หรือว่าตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ตรงนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเลย ถ้าสมมติว่า ติดอะไรก็ว่ากันไปว่าตามกระบวนกันไป แต่ว่าไม่อยากจะใช้ Thailand Pass เพราะมันยุ่งยากมาก
เช่นเดียวกับชาวมาเลเซียคนนี้ค่ะที่เดินทางเข้าประเทศไทยพร้อมกับลูกๆเพื่อที่จะกลับมาหาภรรยาที่อยู่ในตัวเมืองหาดใหญ่ในรอบสองปีค่ะถึงแม้ว่าจะรู้สึกดีใจแต่ก็ได้มีการสะท้อนปัญหาค่ะว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเฉพาะเดินทางเข้าประเทศไทยต้องใช้เงินประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ริงกิตหรืออยู่ที่ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทต่อคนค่ะและวันนี้ก็เดินทางสามคนต้องจ่ายเงินไปกว่า สองหมื่น บาทและอุปสรรคสำคัญก็คือการลงทะเบียนออนไลน์เช่นเดียวกันค่ะ
ลงทะเบียนออนไลน์นี้คือยุ่งยากจริงๆ เพราะว่าเวลาเราเข้าไฟล์ในไทยพาส มันอย่ารับไฟล์ของ JPEG อย่างเดียว มันไม่รับ พี ดี เอฟ แล้วถ้าเราไม่เป็น เรื่องนี้เหมือนกับผมผมไม่เป็นนะเรื่องคอมพิวเตอร์ผมไม่เป็น แต่โชคดีว่าลูกชายเขาช่วย เขารู้ แต่ถ้าคนไม่รู้ มันอย่ายุ่งยาก ไม่ว่าว่ามีคนตัวนี้ก็รับจ้างอยู่นะว่าเราเราสามารถจ้างเขาได้ว่าช่วยลงทะเบียนให้เราได้ แต่ค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง เราก็ต้องจ้างเขาว่าช่วยลงให้เรา ที่มาเลมีมีบริษัททัวร์หรือมี จุดต่างๆที่ว่าเขารับ
รับจ้างลงทะเบียนให้แบบนี้
รับจ้างลงทะเบียนให้เขาอยากคิดอยู่ในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อยเหรียญ
หลังจากการลงทะเบียนออนไลน์ล่วงหน้าแล้วค่ะ เมื่อเดินทางมาถึงด่านพรมแดนไทยตรงนี้นะคะ ผู้เดินทางก็จะต้องมีการตรวจเอกสารและรอผลตรวจการหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ รวมๆแล้วต้องใช้เวลาอยู่ที่ด่านประมาณ สาม ชั่วโมงด้วยกันค่ะ และยิ่งเป็นกรุ๊ปทัวร์ก็จะต้องรอสมาชิกตรวจเอกสารให้ครบถ้วน จึงใช้เวลานานยิ่งขึ้นค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศที่บริเวณด่านพรมแดนสะเดาค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็เป็นจุดที่มีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในรูปแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ค่ะ ซึ่งกระบวนการตรงนี้แหละค่ะ ที่จะต้องใช้เวลาในการรอประมาณอีก หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ทำให้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวต่างบอกว่าอาจใช้เวลามากเกินไป หากมีการเปลี่ยนรูปแบบก็อาจจะทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณภัสราค่ะ